สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูวิไลนะคะ ในกิจกรรมพิเศษนะคะช่วงนี้นะคะเราเข้าโรงเรียนไม่ได้นะคะ เพราะว่ามีสถานการณ์โควิดเนาะ ที่ระบาดหนักนะคะวันนี้เราก็เลยมาพบกันในคลิปนี้นะคะ คุณครูมี งานประดิษฐ์เป็นงานฝีมือนะคะวันนี้เราจะมาชมด้วยกันในผ่านคลิปนี้นะคะ ก็คือ นี่นะคะ เราจะทำเป็นกระเป๋านะคะ เป็น ถุงกระดาษเป็นกระเป๋านะคะสามารถใช้ในงานปัจฉิมให้เพื่อนๆได้นะคะทำง่ายนะคะทำได้ง่าย หาวัสดุอุปกรณ์ได้ง่ายนะคะ ใครมีกระดาษเศษที่บ้านนะคะ เอามาทำด้วยกันนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปชมขั้นตอนการทำด้วยนะคะ มีดอกไม้มีอะไรที่เราสามารถประดิษฐ์ให้สวยงามนะคะเดี๋ยวเราจะไปชมคลิปนี้ด้วยกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาชมวิธีการทำด้วยกันนะคะ นี่ก็คืออุปกรณ์ของเรานะคะ มีกระดาษนะคะ กระดาษที่เราเตรียมไว้ จะขนาดเท่าไรก็ได้นะคะเราใช้ไม้บรรทัดวัดเลยนะคะ ให้เราใช้ไม้บรรทัดวัดดูนะคะ ถ้าเราอยากทำมันเล็กเราก็ ตัดตามขนาดที่เราต้องการเลยนะคะ มีอุปกรณ์ก็คือมีไม้บรรทัด แล้วก็กรรไกรนะคะ แล้วก็มีกระดาษสีที่เราต้องการไม่ จำกัดว่าต้องเป็นสีอะไรบ้างนะคะตามที่เรามีเลยนะคะ สามารถนำมาอันนี้ก็คือเป็นกระดาษที่ วัสดุเหลือใช้นะคะ ที่เรานำมาใช้แล้วก็จะเป็นกาว เราใช้กาวแท่งหรือจะเป็นกาวน้ำอะไรก็ได้นะคะ ที่เรามีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เรานำกระดาษ แผ่นใหญ่ที่เราเตรียมไว้นะคะ พับครึ่งนะคะ ให้เราพับครึ่งนะคะ ให้เราพับครึ่งนะคะ ก็จะได้เป็นลักษณะนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราพับฝั่งนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ ด้านที่ สี่เหลี่ยมด้านนี้นะคะ เพราะว่าเราจะ ทำเป็นมุมนะคะเราจะทำเย็บเป็นมุมนะคะ ให้เราพับเข้าไปเลยนะคะ แบบนี้ พับในลักษณะนี้นะคะ เราจะพับเข้าไป หลังจากนั้นนะคะพอเราพับเสร็จแล้วนะคะ ให้เรากางออกนะคะแล้วก็ใช้กาวนะคะ ใช้กาวนะคะ ทาตรงรอยที่เราพับนะคะทาเลยนะคะ ทากาวเรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นให้เรานำ ฝั่งนี้นะคะปลายฝั่งนี้ไปทับลงนะคะ ไปทับลงนะคะ ที่เราพับไว้นะคะทับ ใส่อีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วเราก็รีดนะคะ รีดให้เรียบร้อย หลังจากนั้นนะคะ พอรีดเสร็จแล้วนะคะฝั่งนี้เราก็กดลงไปเลยนะคะฝั่งนี้กดเลย เท่านี้เราก็จะได้เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมแล้วนะคะหลังจากนั้นให้เราเลือกด้านใดก็ได้นะคะมันจะเป็น รอยทะลุกันใช่ไหมคะมันจะเป็นรูทะลุกัน ให้เราเลือกฝั่งใดก็ได้นะคะ ให้เราพับขึ้นไป คุณครูเลือกฝั่งนี้นะคะแล้วก็ พับขึ้นไปประมาณนี้นะคะไม่ต้องเยอะนะคะ พับขึ้นไปประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะให้เรากางตรงนี้ออกเราพับขึ้นไปแล้วให้เรากางตรงนี้ออกนะคะแล้วก็มันจะเป็นมุมสามเหลี่ยมใช่ไหมคะให้เรากดลงไปเลยค่ะ เป็นมุมสามเหลี่ยมให้เรากดเลยนะคะ ต้องติดกาวให้แน่นนะคะต้องติดกาวให้แน่นนะคะ แล้วเราก็กดลงไป เห็นไหมคะมันจะได้เป็น สามเหลี่ยมสองด้านนะคะฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้นะคะมันจะได้เป็นสามเหลี่ยมสองด้าน หลังจากนั้นให้เรา ทากาวเลยค่ะ ทากาวสองมุมนะคะมุมด้านล่างกับด้านบนนะคะ ทาเสร็จแล้วให้เราพับค่ะ พับมุมขึ้นไปนะคะ แล้วก็มุมข้างบนนะคะพับลงมา ให้มันอยู่ ระดับเดียวกันนะคะให้มันชิดกันนะคะ เท่านี้เองนะคะเสร็จแล้ว หลังจากนั้นด้านข้างให้เราสังเกตนะคะมุมนี้กับมุมนี้เห็นไหมคะมันจะมีสองมุมให้เราพับด้านข้างเข้ามาเลยค่ะ ให้อยู่ระหว่างมุมนะคะพับเข้ามาให้อยู่ระหว่างมุม ฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้นะคะ อยู่มุมตรงนี้นะคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ โอเคนะคะเราก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็สามารถตั้งได้ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากนั้นให้เรา ตัดรูปดอกไม้นะคะกระดาษสีที่คุณครูเตรียมไว้นะคะก็คือเราจะทำเป็นดอกไม้นะคะสองสี แล้วก็สีขาวเราจะทำเป็นเกสรดอกไม้นะคะ วิธีการ พับดอกไม้นะคะก็คือพับครึ่งลงไป จะใช้กระดาษเท่าไหร่ก็ได้นะคะขนาดเท่าไหร่ก็ได้เราพับครึ่งนะคะ รอบที่2แล้วก็รอบที่3เราจะพับครึ่งแบบนี้3รอบนะคะ มีสีแดงด้วยนะคะ1รอบ2รอบนะคะแล้วก็3รอบนะคะ หลังจากนั้น เราพับเสร็จแล้วนะคะดูมุมด้านล่างตรงนี้นะคะ ให้เราตัดนะคะให้เราตัดก็คือตัดข้างๆเฉียงขึ้นไปนะคะ เราจะทำเป็นดอกวงกลมหรือจะทำเป็นดอกรูปหัวใจก็ได้แล้วแต่ที่เราถนัดนะคะอันนี้ก็คือวิธีการตัดนะคะ คุณครูทำเป็นรูปหัวใจนะคะ ตัดออกข้างๆเท่านี้นะคะเราก็สามารถกางออก เห็นไหมคะก็จะเป็นรูปดอกไม้แบบนี้นะคะ ส่วนอันนี้เราจะตัดเป็นวงกลมก็ได้นะคะคุณครูจะตัดเป็นวงกลมให้ดูนะคะ แล้วก็โค้งไปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็กางออกนะคะอันนี้คือรูปวงกลมนะคะ อันนี้คือรูปวงกลมนะคะ เราก็จะได้เป็นดอกไม้ลักษณะแบบนี้นะคะทีนี้ให้เราทากาวเลยนะคะ เราตัดเสร็จแล้วเราก็ทำเป็น ภาพตกแต่งอันนี้ก็คือเราจะแปะนะคะ แปะตรงไหนก็ได้ค่ะที่เราคิดว่า มันสวยแล้วมันดูดีแล้วนะคะ เราแปะเลย คุณครูก็จะแปะเฉียงแบบนี้นะคะ ด้านนี้ได้แล้วนะคะ ด้านนี้ได้แล้ว เราก็หันกลับมาด้านนี้นะคะ แล้วก็หันกลับมาด้านนี้นะคะ ก็ทา ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้นะคะ ถ้าใครมีกาวน้ำก็ป้ายนิดเดียวเองนะคะ เห็นไหมคะ ส่วนกระดาษสีขาวนะคะส่วนกระดาษสีขาวเราจะทำเป็นเราจะตัดเป็นวงกลมนะคะเราก็ตัดเลยนะคะ เราก็จะตัดเป็นวงกลม อันนี้คือคุณครูตัดเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้เป็นวงกลมแบบนี้นะคะ เราก็ใช้กาวทาแล้วก็ทำเป็นเกสรนะคะ ทำเป็นเกสรนะคะ นี่ที่คุณครูตัด เราก็แปะลงไป เห็นไหมคะด้านนี้เสร็จแล้ว ต่อไปมาด้านนี้นะคะ เราทำเป็นเกสรมันนะคะ ไม่ยากเลยนะคะ ใช้เวลาไม่ถึงเท่าไหร่อ่ะ15 นาที <laughs> ทำง่ายมากเลยนะคะก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็ พับนะคะ พับด้านไหนก็ได้อันนี้คือ เป็น ปากมันนะคะปากถุง <laughs> อันนี้คือปากถุงกระดาษนะคะ ทีนี้ เราก็ทำให้มันดูสวยงามเวลาเราใส่ของขวัญลงไปแล้วนะคะเราก็ค่อยพับลงไป และทีนี้เราก็จัดระเบียบให้มัน น่าดูนะคะ ใส่ของขวัญลงไปแล้วก็จัดระเบียบให้น่าดู เราก็จะได้เป็นของขวัญนะคะเอาไปให้เพื่อนดูอันนี้นะคะก็คือตัวอย่าง อันนี้คุณครูทำได้2อันนะคะอันนี้คือตัวอย่าง สำหรับ คลิปนี้นะคะก็ ประดิษฐ์กระเป๋าเป็นของฝากนะคะของฝากของชำร่วยหรือว่า เป็นของปัดฉิมให้เพื่อนๆได้นะคะ ก็ใช้แค่อุปกรณ์นิดเดียวค่ะเป็นอุปกรณ์ที่เหลือใช้นะคะเราสามารถทำเองที่บ้านได้ให้เพื่อนๆโดยไม่ต้องไปเสียเงินซื้อของแพงๆนะคะอันนี้เราทำด้วยใจนะคะไม่ต้องไปซื้อของแพงให้เพื่อนก็ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ เราก็จะได้ออกมาหน้าตาประมาณนี้นะคะ
เมื่อกี้นะคะเราชมคลิปไปแล้วนะคะ วิธีการทำนะคะก็จะได้ออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะดูข้างในนะคะ ก็จะเป็นถุงเราก็ใส่ของขวัญที่เราอยากใส่ให้เพื่อนๆนะคะ ใช้ในงานปัจฉิมให้เพื่อนๆเป็นของขวัญนะคะ ทีนี้เราก็พับเก็บได้นะคะ อันนี้ ก็คือ ผลงานในอาทิตย์นี้นะคะที่ครูนำมาฝากให้ทุกคนทำนะคะ ใครที่ มีกระดาษที่บ้านนะคะทำเข้ามาเลยนะคะแล้วก็ส่งเข้ามาในแชทของคุณครูก็ได้นะคะ ส่งเข้ามาคุณครูมีรางวัลให้แน่นอนนะคะยังไม่บอกว่าจะได้รับรางวัลอะไรถ้าใครทำเข้ามามีรางวัลแน่นอนนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็เราพบกันเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยมาพบกันใหม่นะคะบ๊ายบายค่ะ